สวัสดีครับ นี้เรามาตกปลา ที่หมายนี้กันนะครับเนี่ยหมายดอกทองอะไรนะครับ เต็มข้างทางเลยครับนักท่องเที่ยว แล้วก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะครับผม หมายอยู่ตรงนี้พอดีหมายสวยนะครับ
ได้เออ
วันนั้นมายับ ไม่ไม่ได้ดีตรงนี้
ต้องต้องมาตังนะ
ครับยับเจ็ดทีไม่ได้ตัวนะ
เจ็ดทีเลย
เจ็ดทีเลย ไม่ได้ตัวมันเหล็กต้องใส่เยื่อผมใหญ่
อ๋อตัวเล็ก
ครับ คนมาถ่ายรูปแต่มันตรงนี้นะ
ครับเริ่มเริ่มนั่นแหละเดี๋ยวมันออกมาเลื้อยแล้ววะนี่
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะล้วงเลยใช่ไหมนี่
มัน อ่ามันล้วงเราซึ่งเราเอาจุดไม่มารับ
ครับ
เอาครับ
ครับผม วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับกบยางจีนนะครับผม กัดดีมากนะครับ รอบที่แล้วผมมาใหม่นี้นะกัดเจ็ดครั้งนะครับผม เจ็ดครั้งแต่ไม่ได้สักตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกบยางจีนก่อนนะครับดูว่ามันจะกัดไหมนะถ้าไม่กัดเราจะเปลี่ยนมันเหยื่อแบบ เหยื่อกบกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ หมายสาหร่ายเยอะนะครับ งัดอย่างเดียวนะไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลยหมายอย่างนี้ คันต้องแข็งไว้ก่อนนะครับ เวทอ่อนๆเอาไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผมคันที่ผมใช้ก็เป็นไบสันนะครับ เวทแปดสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ ลมแรงนะวันนี้ กบจีนไม่กัดนะเปลี่ยนเป็นอ๊อดจั้มนะครับ เหยื่อซื้อเก็บไม่นานละ ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าผมติด ติดสงสัยนะครับ ใช้แต่กบยาง เอาอ๊อดจั้มมาสงสัยนี่แย่เลย ปลามีนะครับแต่มันไม่กัดนะต้องลองเปลี่ยนเหยื่อไป เบามาก เหยื่อจำ โอ้โห ขึ้นกัดต่อหน้าเลยนะ กล้องเห็นเต็มๆแน่ ใกล้ๆอ่ะ ช่อนขึ้นกัด ลูกปลานะ ตีย้ำๆต้องโดนแน่ๆตัวเนี้ย โอ้กัดนะกัดในสาลายมันจะโดนได้ไง โอ้ยมันกัดในที่โล่ง สองครั้งแล้วมันกัดในสาลาย นั่นขึ้นอยู่นั่นไกลๆได้ยะ ไล่ดีแล้วตรงนั้นตีไม่ดึง มาหยิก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  อยู่งั้นนะอยู่งั้นนะ ตียำตียำดีนี่ อืม ลมต้านมันจะฟู่อย่างเดียว รวมเลยช้าๆเลยนี่ช้าๆเลยนี่ อืม โดนเลยมันนี้ ไหลดีแล้ว
ไม่ต้องวัดเลย
เฮ้ย
ใส่ถ้วยแล้วมัน
ได้นะมัน ตามมาหลายครั้งแล้วนะครับ โดนจนได้ อย่าอดจำนะครับ อืมรุดพอดี
วัดลุกดี ใช้ได้ใช้ได้ ได้ส่งตัวต้มยำได้ด้วย
อืม ตามหลายทีเองนะ
อืม
เจ็บมันชากัดไม่โดนแล้ว มันกินหัวค้ำเว้ย
อืม ส่วนมากเขาไม่ไปพูดหรอกครับเพราะว่านั่นนั่นเรื่องของครับมัน
อืม
เรียกทั้งไหนวะดูดู มันจะได้ เหมือนลุกเลย
อืมไม่ไม่โดน
ตัวไม่ใหญ่เลยนะ
อืม ไม่โดนเบ็ดไม่บื้อ จับแล้วบ่ได้สักสองตัวนะ
ผมไม่ใหญ่ตรงนี้
ไม่โดนเบ็ด
โอ้โห มันกว้างกันมันจะเป็นน้องเจ๊ๆกว่านี้ด้วยนะ
อืม ไม่โดนแล้ว
จับเกียด
โอ้ย ไม่โดน
อยากดูหล่นเลย
ไม่โดนเบ็ด อืม
ได้ก็เป็นเตะไม่เลย
กาดก็ไม่แตก ยำยำไปยำยำไป ยำกัดอีกอะ
ดิบเท้า
ไม่โดน นี่ผมผมจะลอยเลยวะ
หยับซื้อก็ไม่วะ
จะลอยเยอะเนี่ยไม่กันไม่โดนจริง
เอาลึก
ไม่โดนแล้วนี่วิ่งเลยนะไล่ที่จัง
ไปได้อยู่ทีนี้
ไอตัวตัวแบบนี้
ขึ้นจิ้มน้
ขึ้นจิ้มน้ำอยู่ไหม
ำจิ้มอยู่
นี่ไม่ไม่กันไม่อะไรไม่แตะเลย
เออ
กลัวเลยเว้ย นั่น นั่น โดน
มันจะได้ไหมไม่รู้
มา งัดให้ลอย
เช้าแล้วด้วย อืม
อืม
แล้วอย่างนั้นหนู โอ้บ้าน เล็กกว่านู้นนิดแต่ว่า โอ้ได้ได้นี่
ได้กัน
อืมส่งเต็ม บ้านไหนบ้านไหน
สองแต้มนะครับอดจำ แหมแต่ย้ำๆยังไงก็โดนกัดหลายทีแล้ว
ช่วยช่วยช่วย ป้าจะได้เลยวะจะกินเค้กคำนะลูกนะ
อืม
มันจะไม่กินนะ
ไปมากัดอดย้ำนะครับ กินใกล้จะมืดแล้วนะ โอเคครับ สองแต้มวันนี้ มืดแล้วนะครับฟ้าท้องฟ้ามืดแล้วครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เนี่ยได้สองแต้มนะครับ เวลาจำกัดนะครับท้องฟ้าก็มืดแล้ว วันนี้กัดเหยื่ออดจ้ำนะครับผมกบยางไม่กัดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูปลาสองแต้มของเรากัน ไซส์สวยๆนะครับ ยังไม่ได้ปลดเลยยังติดคาปากเลยครับ วันนี้ครับ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ